โอเค สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องภูมิไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เปิดมาแบบ อือหือ น่าจะอลังการเนาะ อ่า วันนี้ผมจะไม่ อ่า spoil Skibidi ต่อนะ ผมจะไม่ spoil ต่อนะ ผมจะมาพูดถึงหนังเรื่องนึงครับผมที่มันเป็นหนังผีอ่ะ ทุกคนน่าจะดูกันละ แล้วหนังเนี้ย ประสบความสำเร็จโคตรเยอะเลย อ้าวเดี๋ยวผมให้ทายนะครับ แต่ว่าภาพมันไม่น่าจะตรงนะ เพราะว่าผมอยากเซอร์ไพรส์นะครับ อ่ะ ไปไปลุ้นกันกันเลยว่ามันจะเรื่องอะไร นี่เลยครับ เรื่องนี้เลยครับ ธี่หยด อันนี้ผมดูแล้วนะ บอกไว้เลยวันนี้ผมไม่ดู Skibidi ต่อนะ แต่ผมขอ spoil ธี่หยดนะ ตอนนี้มีหลายภาคแล้วกำลังจะปล่อยภาคที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวไปแนะนำตัวละครก่อนไป ตัวละครนะครับ ก็จะมีอ่ายักษ์ จาประพันธ์นะครับ อ่ะ แนะไอตัวตัวเด่นๆ ตัวหลักๆ ตัวตึงๆ นะครับ อ่า ก็จะมีแย้มกับหยาดต่อนะครับ อ่าสองพี่น้อง อ่ะคนที่ใส่เสื้อสีแดงนะ แย้ม อันนี้หยาดนะ ใส่เสื้อสีแบบ ออกส้มๆ ไป ไปกันต่อ อันนี้ยายช่วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมค่อยมาบอก อ่า ส่วนตัวนี้ อ่า ผีชุดดำนะครับ ผมผมเล่นดนตรีไปด้วยนะครับ พ่อผมเล่นดนตรีนะ ส่วนคนที่ถือปืนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าถือใส่ผ้าสีขาวอยู่ตรงมือมีเลือดด้วยเนี่ย อันนี้ชื่อยศนะครับ ชื่อยศ ส่วนอันนี้หมอเสมนะครับ หมอเสม อันนี้ก็ศักนะครับ ศัก อ่า ส่วนคนนี้ลูกลูกหาบนะครับ คนที่ใส่หมวกสีแดง ถือธนูนะครับ ส่วนคนนี้พ่อเลี้ยงลือชัยนะครับ ทุกคนอาจจะเคยเห็นเขาในหนังคนคุกในชื่อเรื่องว่าวัยหนุ่มนะครับ หรือในแสงกระสือนะครับ ต่อมาคนที่ถือเป้อยู่ ข้างเอ่อศักนะครับ เขาชื่อนานาวินนะครับ นาวินอ่ะ ที่เหลือก็เป็นตัวละครที่เรารู้จักอันนี้จ่าอันนี้ยักษ์เหมือนเดิม นะครับผม ส่วนคนนี้คือตาพวงนะครับตาพวงคนนี้ชื่อยี่นะครับ คนนี้ชื่อยอดนะครับ ส่วนอันนี้ลุงพุธนะครับ ลุงพุธน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ตัวละครนะ ถ้างั้นเราไปดูตัวอย่างก่อนก่อนได้นะ อาจจะเสียงหลุดนะ อันนี้แย้ม อันนี้ยี่หยาด อ่ะ ว้าวอะไรวะเนี่ย ต้นไทรยักษ์
นี่ มองอะไรเหรอ
จ่าบอกให้แม่เขียนจดหมายไปหา บอกเรื่องแปลกๆมันหาทุกวัน กูกลับมาที่บ้าน
ใครจะอยู่ก็อยู่ ใครไม่อยู่แล้วตาลงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกัน แต่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย วันที่มันตายนะ ท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตก ศพเน่าทันที เหมือนตายมาแล้วสามสี่วัน บรรยากาศบ้านเอง มันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
ร้อนใช่ไหม เป็นไงบ้าง
เพลีย อึดอัด ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
ดูเหมือนแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดานะ
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ๋าต้องทำหน้าแบบนี้ มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เอางี้ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทัก แล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จัก ก็อย่าให้มันเข้าใกล้แล้วกัน เราย้ายบ้านเพราะเจอที่ใหม่ที่ดีกว่า คนหรือผีอะมันก็ไม่ต่างกันนะยา
ตอนนี้มันเก่งนะเรื่องเล่นกำจัดคน
กูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านนี้กูทิ้งผีเรื่องอีนี่สนุกชิบหาย หยาดเปิดหน่อย ไม่เปิดใช่ไหม งั้นแย้มเปิดเอง
เดี๋ยวไปดูตัวอย่างภาคสองกันบ้างนะ
หาอีกทีแล้วมันอ่อนแรง แดกได้แต่ทารกแรกเกิด ฉันเชื่อว่ามันต้องกลับมา ประท้วง ปอบตัวแรกที่ถูกระบุชื่อในสยาม มันหนีไปอยู่ที่ดงขโมดถ้าหาตัวมันเจอ เราอาจได้ร่องรอยของผีชุดดำปอบเรียกปอบเจอทันทั้งหมด ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าอาถรรพ์กินคนไปที่นั่นก็เหมือนสู้กับผีทั้งกองทัพ ข้างในนั้นจะมีผีจริงหรือหมอเทพ ถ้าไม่ตายหาซะก่อนเดี๋ยวก็ได้เห็นเป็นบุญตา มันมารอรับเราแล้ว กลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
เฮ้ย
ไม่ยอมตายแน่
ถ้าเจ้ไม่อยู่อย่าดื้อ พี่ พี่ มันจะหนีกูพ้น กูมาอะไร
อ่ะ ดูตัวอย่างภาคสาม ภาคสามน่าจะเป็นไตรภาคแล้วนะครับ อาจจะ ผมไม่ได้เซ็นเซอร์ไว้นะ ใครดูได้ก็ดู ใครไม่ได้ดูไม่ได้ปิดคลิปทันที อันนี้แย้มเอากลับมาทำไมอีกเนี่ย
ผีมันอาจไม่ได้มีแค่ตัวเดียวก็ได้นะเว้ย ต่อให้มึงบินมากูก็ไม่กลัว
เดี๋ยวค่อยสปอย อี พี หน้าแล้วก่อนเนาะ อันนี้ทำความรู้จักไปก่อน สวัสดีครับ